วันนี้เวลา 17:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วซึ่งรัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนเห็นชอบร่วมกันในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเป็นการชั่วคราวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบ 50 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี 2568 เป็นการสานต่อมิตรภาพอันยาวนานระหว่างสองประเทศผ่านสายสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาผลักดันการสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างไทยและจีนรวมทั้งเพื่อให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลอันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองและทำรงไว้อย่างมั่นคงถาวร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่มณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว จากนั้นเสด็จขึ้นมณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วบริเวณหน้าห้องกระจกชั้น 3ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วเสด็จลงมายังมณฑปชั้น 2ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว ทรงกราบแล้วทรงพระดำเนินไปยังพระพลาพิธีทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สำหรับพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเชื่อกันว่าเป็นพระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความยาวประมาณ1 นิ้วประดิษฐานในพระสถูปทองคำประดับอัญมณีล้ำค่าตามลักษณะศิลปกรรมแบบจีน ในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัฐบาลไทยเคยอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเมื่อปี 2545 โดยครั้งนี้อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 รวม 73 วันซึ่งได้จัดเตรียมดอกไม้สำหรับถวายสักการะรูปภาพพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วและน้ำดื่มไว้บริการแก่ผู้ที่ไปถวาย